ใต้แสงจันทร์เต็มดวงที่ส่องสว่างตระการตาในราศีกรกฎนี้ พลังงานแห่งความรักและความอบอุ่นกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ชีวิตคุณอย่างแรงกล้า เหมือนกับน้ำในทะเลที่เพิ่มขึ้นและลดลงตามจังหวะดวงจันทร์ที่เปลี่ยนแปลง คนเกิดราศีกรกฎซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำ รู้สึกถึงความผูกพันลึกซึ้งกับครอบครัวและคนรักอย่างแท้จริง เดือนนี้จึงเป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะเปิดเผยความลับในใจ และสร้างสายสัมพันธ์ใหม่ที่มั่นคง ยิ่งไปกว่านั้น ตามหลักโหราศาสตร์ไทย เดือนนี้ดวงจันทร์เต็มดวงส่งผลให้ความรู้สึกอ่อนไหวและสัญชาตญาณของคุณเด่นชัด ความรักที่มีอาจกลายเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตไปสู่จุดพีคแห่งความสุข แต่ก็ซ่อนคำถามว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจและปล่อยให้ความสัมพันธ์ผูกพันลึกซึ้งกว่าที่เคยหรือไม่ คนราศีกรกฎนั้นมีจิตใจอ่อนโยน ใส่ใจ อุทิศตนเพื่อคนที่รัก เป็นทั้งที่พึ่งพิงและคนที่พร้อมปกป้อง ดวงจันทร์ที่เป็นดาวนำทางทำให้คุณมีอารมณ์หลากหลายและเข้าใจคนรอบข้างอย่างลึกซึ้ง เดือนนี้การงานมีความก้าวหน้าอย่างช้าๆ แต่มั่นคง คุณอาจได้รับโอกาสให้แสดงฝีมือ หรือริเริ่มโปรเจกต์ที่มีความหมายในระยะยาว ส่วนทางการเงินแม้ว่าจะมีรายรับที่สม่ำเสมอ แต่ควรวางแผนและระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ความรักเป็นหัวใจหลักของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ อาจมีคนเข้ามาใหม่ หรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่ได้รับการเติมเต็ม บุคคลที่เข้าใจและยอมรับในตัวคุณอย่างแท้จริง จะก้าวเข้ามาในชีวิต ด้านสุขภาพควรใส่ใจเรื่องความเครียดและการพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะความรู้สึกที่ล้นหลามอาจทำให้ร่างกายอ่อนแรงได้ง่าย ในช่วงเวลาที่ดาวเคราะห์ทั้งหลายโคจรมาส่งผล โดยเฉพาะกับดาวจันทร์ ดาวศุกร์และดาวพุธที่ส่งพลังบวก กระตุ้นให้ความรักและการสื่อสารราบรื่น แต่ดาวเสาร์ก็กำลังทดสอบความอดทนของคุณในบางเรื่องที่ยังค้างคา ดังนั้นกรรมเก่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือความกลัวการเปลี่ยนแปลงจะปรากฏและต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง นี่คือโอกาสทองที่จะเรียนรู้บทเรียนอันลึกซึ้งและเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น หากคุณกล้าหาญและมีสติ เพื่อเสริมสร้างพลังบวกและผูกดวงความรักที่มั่นคง เดือนนี้ขอแนะนำพิธีกรรมสำคัญ พิธีผูกดวงคู่ครอง ซึ่งเป็นพิธีกรรมโบราณของโหราศาสตร์ไทย ที่ใช้เพื่อสร้างสายสัมพันธ์อันเหนียวแน่นระหว่างสองจิตใจ เป็นการเชื่อมโยงดวงดาวคู่กันโดยตรง ช่วยขัดอุปสรรคและเสริมชะตาความรักให้ยืนยาว อุปกรณ์ในการทำพิธีประกอบด้วย ดอกกุหลาบแดง 9 ดอก เทียนสีชมพูคู่สองเล่ม ธูปหอม 9 ดอก น้ำสะอาดหนึ่งแก้ว และเชือกสีแดงสำหรับผูกพันธนาการ วันจันทร์หน้า อังคาร วันที่ดาวจันทร์เสริมพลังสูงสุด เป็นวันที่เหมาะสมที่สุด ขั้นแรกเริ่มจากตั้งโต๊ะบูชาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้าน วางดอกกุหลาบแดงที่จัดเตรียมไว้รอบโต๊ะ จุดเทียนคู่สีชมพูและธูปเก้าดอก พร้อมกับวางน้ำสะอาดไว้ข้างๆ จากนั้นผู้ทำพิธีจะนั่งคู่กับคนรักหรือผู้ที่คุณตั้งใจผูกดวง จับมือกันแน่น พร้อมสวดมนต์บทสาปังพระจันทร์ และบทคาถาเสริมรัก เป็นคำสวดอันศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเปิดทางให้หัวใจสองดวงรวมกันอย่างแท้จริง เสียงสวดที่ออกมาจะต้องมาจากจิตใจที่บริสุทธิ์และมีศรัทธาลึกซึ้ง หลังจากนั้นใช้เชือกสีแดงผูกมือของทั้งสองคนแน่น แต่ไม่รัดจนเจ็บ เพื่อสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์และมั่นคง ระหว่างผูกดวง ให้นึกภาพว่าสายสัมพันธ์ระหว่างคุณไม่เพียงแต่เป็นทางจิตใจ แต่รวมถึงพลังกายภาพและจักรภาพที่เชื่อมโยงความรักนี้ไว้ด้วย การทำพิธีนี้ซ้ำทุกๆ วันจันทร์เป็นเวลา 7 สัปดาห์ จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในความสัมพันธ์ ความอบอุ่นและความเข้าใจจะลึกซึ้งยิ่งขึ้น ข้อควรระวัง ผู้ทำพิธีต้องตั้งใจและมีใจมั่นคง หลีกเลี่ยงความพยาบาทหรืออารมณ์ลบใดๆ หากมีปัญหาควรคุยกันเปิดใจ ไม่ควรเก็บไว้ การทำพิธีด้วยความจริงใจและศรัทธาจะช่วยให้ผลลัพธ์ดีและยั่งยืน นอกจากนี้ควรรักษาความสะอาดของอุปกรณ์บูชา อย่าใช้ซ้ำกับพิธีอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง หลังพิธีกรรมนี้ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงด้านความรัก ทั้งในแง่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงยิ่งขึ้น และความรู้สึกอบอุ่นที่เต็มเปี่ยมท่ามกลางชีวิตประจำวัน ช่วงเวลา 21 วันหลังพิธี เป็นเวลาสำคัญที่การเปลี่ยนแปลงจะเริ่มปรากฏ หากคุณมีความตั้งใจจริงและอดทนต่อการปฏิบัติ ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ใช่เรื่องความรักเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสุขโดยรวมและความสมดุลในชีวิต ดาวจันทร์เต็มดวงเดือนนี้คือโอกาสทองแห่งการเปิดใจ รักษาความรัก และเชื่อมโยงพลังจักรวาลให้อยู่เคียงข้างคุณ ขอให้คุณใช้โอกาสนี้เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ พร้อมทั้งดูแลตนเองด้วยพิธีผูกดวงคู่ครอง เพื่อชีวิตรักที่จะสดใส ความสุขในครอบครัว และความอบอุ่นที่ไม่มีวันจางลง ขอให้แสงจันทร์นำทาง และเทพเจ้าคุ้มครองคุณให้พบแต่สิ่งดีงามตลอดไป สวัสดีค่ะ